เสียงที่ได้ยินนะครับมาจากหูฟัง Lenovo Eraser ตัวนี้เลยนะครับเป็นหูฟังนักแปลภาษาแปลภาษาได้ด้วยนะนอกจากฟังเพลงแล้วเนี่ยตั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าภาษานะครับเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับหูฟังตัวนี้นะครับหยิบออกมารูปทรงสวยงามมีหลากหลายสีลองดูกันเอานะครับนี่เป็นข้าง L นะครับอยู่แบบนี้นะครับก็ใส่ครอบหูเข้าไปแบบนี้ ข้าง R หยิบมาก็ใส่ครอบหูแบบนี้อ่ะนี่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธ หลังจากนั้นนะครับระบบการทำงานอ่ะมันจะเป็นระบบการสัมผัสปุ๊บนะเปิดปิดนี่สัมผัสได้นะครับหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ ใส่แล้วสบายได้ยินทั้งเสียงภายนอกแล้วก็ เสียงภายในนะครับนะใส่สบายหูเป็นหูฟังนักแปลภาษาด้วยเนี่ยครับทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าภาษานะครับโอ้โหไปประเทศไหนใช้ตัวนี้ก็คือจบช่วยเราได้เลยนะครับคุณเป็นอย่างไรบ้าง
Yes, how are you?
ผมหิวข้าว
I was hungry.
ผมอยากไปห้องน้ำ
I want to go to the bathroom.
ที่นี่อากาศร้อนมาก
The weather is very hot here.
เจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมใส่ง่ายใส่สบายนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับแท่นชาร์จของพี่แกนะครับก็เก็บเข้าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่แถบแบตเตอรี่นะครับเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ใช้ก็แค่ปิดพกพาได้สบายๆชาร์จด้วย Type C นะครับสนนราคานี่คุ้มแน่นอนนะครับอยู่ที่ตะกร้าเลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมบอกเลยหูฟังตัวนี้นะครับไปกดที่ตะกร้าด่วนๆเลย